มนุษย์ธรรมดา อย่ามาซ่ากับเอเลี่ยนอย่างพวกเรา
สวัสดีครับวัยรุ่น ฝากถึงทุกคนนะครับ ไว้เจอกันครับรอบ mid season จุกู
อยากรู้ว่าคนตึงเป็นยังไง มาลองงัดกับพวกผมสักตั้งไหมล่ะครับ
ฝากถึงทุกทีมรอบ mid season นะครับ เดี๋ยวรู้เลยตอนนี้ใครเป็นตัวจริง
ทีมพวกผมอ่ะแค่ดูชื่อก็รู้แล้วว่าใครเป็นราชา รู้จักปะเฮียเกมเมอร์ขับอ่ะ รู้จักปะเดี๋ยวโดนแน่
ทีมผมเป็นแชมป์โลกนะครับ ใครท้าชนระวังเจ็บตัวเอง